ายดี สบายดี FC ทั้งภายในและต่างประเทศเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยสาวตะโอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะมีผู้สาวเข้ากล่องนำหนึ่งคนสาวตะโอ้ยเนาะสาวตะโอ้ยคือกันเนาะ
สบายดีเด้อสบายดี
สาวนาลีเนาะเป็นสาวตะโอ้ยคือกันกับสาวน้อยเนาะพี่น้องสาวน้อย มื้อนี้สาวน้อยได้เดินทางมาที่บ้านกั้งแม่นบ่
แม่น
บ้านกั้งเมืองตะโอ้ยเนาะเป็นบ้านวิรชนเนาะ
บ้านวีรชน
สาวน้อยสิมาถ่ายวิถีชีวิตเนาะการดำรงชีวิตของชาวบ้านกั้งเนาะเป็นจั่งใดไปติดตามรับชมกับสาวน้อยสาวนาลีเลยไป ตอนนี้สาวน้อยกับสาวนาลี
เดินทาง
กำลังพาเลาะเนาะเลาะบ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเจ้าจะเป็นแบบนี้เนาะแถว นี้เนาะ แถวเขตตะโอ้ย จะต่างจากมังกร
ลำไก่ เด็กน้อย
เฮ็ดหยัง
นี่คนนี้คุณลายเด้อ
เออนี่แหละทางเฮ็ดหยังบ้านชวน แถวนี้ก็ว่าบ้านชวนบ่หรือสบายดีเลย
สบายดี
เออสบายดี เฮ็ดหยังเนาะ
บ่มีนะกินข้าว
กินข้าวบ่โอ
จะโดย้
เออจะดู
จะโดยหนึ่งหะมะ
เออตรงนั้นเตียว
ทำไมโกน เตียว
จะโดยหนึ่งหะมะหะมะโกยโกนน่ะแปลว่าหยังนะลิ
เตียวเตียวไหม
ทำไมโกน
กินข้าวกับ
ทำไมโกน
เตียว
เออ
แล้วว่าอะไรก็กินข้าวกับหยังก็
กินข้าวกับแจวกับอันนี้
แจว
กินข้าวกับแจ่วกับหมักปี
จับมัน
มาปี
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่เนาะกินข้าวกับหมักปี กับแจ่วแจ่วปลาบ่
บ่นะ
เจวเพชร
แจ่วหมักเผ็ด
มะเผ็ด
ใส่ผัก
กับปลาแดกใส่ปลาแดก
นายคู่
ตำแบบนี้เลยเนาะ
เออ
อันนี้เมียบ่
เออเมีย
เออ
แต่เบิ่นปอปลาได้บ่
มาแต่ช่วยนี่
มาแต่สวนบ่
เออ
เชื่อหญ้า
เสียหญ้า
เรามาแต่สวนมาแต่เสียหญ้า
สวยๆแล้วมากินข้าวเนาะ
ยามนี้เนาะเสียหญ้ามันต้นบ่
เออแม่น แม่น
เฮ็ดแต่มันต้นบ่ได้เฮ็ดให้
บ่ไม่แต่มันต้น
แถวนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ปลูกแต่มันต้น
บ่ได้เฮ็ดให้แล้วเนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่งามนะเขา
เอาลูกบ่ได้กินน้ำบ่ลูกเต้า
บ่ไปแล้วจะไป
เออ ขอบใจขอบใจ
ทำไมตาแอ
ภาษาตะโอ้ยต่างเด้อจากมังกร
ไม่ทำไมตาเข้าไปอีก น่ะดุกไหม
โหดโดยบ่
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวบ่โหดโดยนั่นน่ะดิ
ดุกไหมเด้ ไก่ละ
ไปรับอัพมันจะเจ็ด
อันจะกระเจ็ด อันนึงไก่ไปนะ
เอออัดไปมันอันจัดลันดิ
อยู่กับลูกสามคน
บ่
นี่เพื่อนเรา ผัวเสีย
ผัวเสียแล้วเนาะ
ว่าโดย ว่าไม่จู
เรือนหลังนี้อยู่กับลูกสามคนผัวเสียแล้ว
มาแต่เสียหญ้าเมื่อนึ่งข้าว
มาแต่เสียหญ้า หากลับมานึ่งข้าว บ่มีสัญญาณบ่บัดนี้ เฮือนชานลานแป้นของเขาเจ้าก็ เป็นแบบนี้เนาะ ไกด์นำเที่ยว สนาลี สวนผักเขาเจ้า เอาน้ำห้วยพู้นแหละเนาะนาลี เขาจะปลูกผัก มีมะเขือ มีผักมะเขือ สวนครัวไก่เฮือน
ยังมีอยู่เนาะ
เฮือนเขาเจ้า ทรงดั้งเดิมเนาะ นอนแล้ว บ่เห็นเขาตำสิ้นแถวนี้เนาะ บ่ไปดอก ว่าเขาบ่ได้ตำสิ้น นาลีข้อยเห็นอันนี้แล้วข้อยคิดฮอดตอนยะอยู่เด้หัว แล้วเห็นบ่สวนอ้อยเราหั่นเด้ ว่าเจ้าจื้อบ่ สวนอ้อยเรา บริเวณ อ้อมๆบ้าน ผักธรรมชาติไก่ภูผา
หน่วย
Soko.
ที่ว่าคุณแม่บื้นสะกวยวังเวียง
Cái dài cứ ít theo ít cùng bên đi
ร้านขายเครื่อง
อีตุ้มมาแม่บัดนึงยายหน่อย
ชนบท สาวนาลีกำลังสืบสวน
đi ăn dài ít dài cứ ít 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 lên dài cứ
ได้ เออจะบื้นไก่อยู่
ờ lấy gì mà.
รกวยวังเวียงผู้
Ừ.
โอ้
ว่าดูแป
รกวยวังเวียงปลาอัดตัวนึ
Ừ.
โอ้ได้พัววังเวียงเพิ่นว่าเพิ่นแม่
ลาวหั้นเด้ เขามาอยู่พี่
พัวมาอยู่พี่แม่พัวมาอยู่น้ำอายอยู่พี่แล้วก็ได้กับเรา
มาอยู่นำ ได้ผัวคนลาว
แม่ไกลเนาะ
อยู่แต่เคยเมื่อแล้วบ่บ้านผัว บ่เคย
แต่เอื้อยนี่
มีแต่เอื้อยเพิ่นมือ
เอื้อยเจ้าน่ะเอาผัวคนลาวคือกัน
แม่นเอาผู้อ้ายผู้
ลาว
เออเอาแบบนะเขาก็มาอยู่นำซุมเจ้าอยู่นี่เลย
นี้เอาผู้น้อง ใช่มีไพ่นอนอยู่นี่
อุ้ย
ว่าดุกใหม่ล่ะ
แรกเลยกัน
จ้าดิจะตบไหม
แกนตบมาตั้งตัก
นาลีกินให้มันเนาะนาลีเนาะแซ่บบ่
เขากินดุก
เฮ็ดหยังฮะ
เป็นอันนั้นยาสูบนี้ใส่น้ำผึ้งมักน้ำผึ้ง
มักน้ำผึ้งน้ำอ้อยใส่เนาะ
ลองมันก่อนบัด
เอาเฮ็ดนาลี หลายหลายมัน
อาเมยแม่ตาอายะอาเมาะแม่ตา
ต้มตรีเลย
ต้มตรีอ่ะเออปะชัวตุกตุกลวกไง
เออชุด
อาเจ้าไว้หน่อย
เจ้าเจ้าเจ้า
อายะอานาโอนอัดตุดุงแล้วบึนเปาะปะได้ไง
เออเออมันเปาะนั่งละมออาเลยรับ
เลยลับเปาะนะเกลงจ้ะนะ
รับเปาะนั่งเครียด
แล้วว่าต้มเฮ็ดบ่ได้ไปให้เพราะว่าเราเฒ่าแล้วมีแต่ลูกหลานไป
ไอ้แหละ
แปลว่าเฮ็ด
ตั้ง
ตั้ง
ตรีตรีแปลว่าเฮ็ดบ่
แม่นเรียตรีเรียตรี
ตรี
ไก่
บ้างไก่แล้ว
เฮ็ดกลมกลม
อยู่ในโลกเลย อยู่ในเรือนครัว
อยู่ในเรือนครัวไปเรือนครัว ມີໄຟແລ້ວເນາະບັດນີ້ເນາະ. ພັກຜ່ອນມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນສູບກອກແມ່ນບໍ່? ປິດດູນາລີ.
ຕະຮູບປະດອກປະໄດ້งี้ ເຣກເກາະເດ້.
<laughs>
ຕະດຶງໆ ເອົາໄປນຳອີກ.
ເອົາໄປນຳອີກບໍ່?
ຕະດຶງໆ ໃຊ່ໄໝ? ເຣກເລີຍ. ຈະໄອ້ແຫຼະເຣກຊະ.
ອັນນີ້ແມ່ນວິຖີຊີວິດຂອງເຜົ່າຕະໂອ້ຍແທ້ໆເນາະ.
ຈະໄອ້ແຫຼະເບີດຶງຊະເດ້.
ສູບ ສູບຜູ້ດຽວບໍ່?
ເຄີຍລຽກແລ້ວເນາະ.
ໂອນດຽວເຣກໄດ້ອະ?
ໄດ້.
ດຽວນະເຣກ ດຽວນະເຣກໄດ້.
ໄດ້.
ປັນກັນສູບກໍໄດ້.
ສູບກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາເລີຍ.
ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຄືກອກຂອງຊົນເຜົ່າຕະໂອ້ຍແທ້ໆແຫຼະເນາະ. ຄືມີ FC ບອກໃຫ້ສາວນ້ອຍວ່າຖ່າຍອັນວິຖີຊີວິດຊົນເຜົ່າຕະໂອ້ຍໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຄືຫຼັກໆເຜົ່າຕະໂອ້ຍກໍຄືຕ້ອງໄດ້ມີອັນນີ້ໄວ້ສູບເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ມີແຮງໃນການເຮັດວຽກ. <laughs> ພັກຜ່ອນຈາກວຽກຈາກງານ ແລ້ວກໍຕ້ອງມາພັກຜ່ອນສູບອັນນີ້ເນາະ. ຄືຄົນລາວກໍຈະສູບຢາສູບເນາະ ແຕ່ວ່າຊົນເຜົ່າອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະສູບອັນນີ້ເນາະ ຢາຫືບກໍເຂົາເຈົ້າຈະປູກເອງເນາະທຸກຄົນ.
ກອກເດີ
ຄືເອີ້ນກອກເດີເນາະ.
ສູບໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ນະ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ຂອບໃຈເດີ.
ຊ່ວຍນະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຊ່ວຍນະ.
ໃສ່ເບັດ ສາວນາລີກຳລັງຊິຍ່າງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຍ່າງເລາະບ້ານແລ້ວເນາະ ຖ່າຍວິຖີຊີວິດຂອງເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ສູ່ເຫັນເຂົາເຈົ້າໄດ້ເຮັດກິດຈະກຳຫຍັງດອກ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໄປໄຮ່ໄປສວນໝົດເນາະ ຍາມນີ້ເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາມານີ້ກໍມັນຈະເປັນຕອນທ່ຽງໆ ບ່າຍແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍຢູ່ຊ່ວງເຊົ້າໆ ກັບຕອນແລງເນາະ ສາວນາລີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮົາມາຕອນທ່ຽງນີ້ກໍຈະບໍ່ເຫັນເຂົາເຈົ້າເຮັດກິດຈະກຳຫຍັງ ກໍມີບາງເຮືອນກໍຜູ້ຢູ່ກໍຢູ່ເນາະ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິຍ່າງ
ເດີນທາງ
ເດີນທາງກັບເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ສາວນ້ອຍກໍຊິໄດ້ໄປພຸ້ນ ອັນສາລະວັນຕໍ່ເນາະ ຊິໄດ້ເດີນທາງໄປພຸ້ນເນາະ. ຄືເກົ່າ ສາວນ້ອຍກໍຊິຂໍປິດຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຄືເກົ່າເດີ ໃຜທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບສາວນ້ອຍກໍຝາກທຸກຄົນກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ສາວນ້ອຍແດ່ເດີ ເພື່ອວ່າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນ້ອຍໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. <laughs> ຖ້າບໍ່ພາດເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສະບາຍດີ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ ບາຍ.